วิธีดูกล้อง CCTV บนทางหลวงแบบง่ายๆในมือถือของเราเองนี่แหละ ยิ่งช่วงเวลาหน้าฝนพายุเข้าแบบนี้มันจำเป็นมากๆเลยครับเราเช็คว่าสถานที่ที่เราจะไปน้ำท่วมหรือเปล่าถนนขาดไหมถ้าเราไปรถเราจะรอดหรือเปล่าโอ้โหโคตรมีประโยชน์อ่ะ กำลังขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เขาเปิดมาเป็นเชิงสะพานตากสินเห็นไหม ด้านบนนะครับมันจะมีให้เราค้นหาได้นะครับ บางนาบางปะกงกม.6 การจราจรคล่องนะครับตอนนี้ไปได้น้ำไม่ท่วมนะครับ วิธีดูกล้อง CCTV บนทางหลวงแบบง่ายๆในมือถือของเราเองนี่แหละ เอาไว้ใช้เช็คสภาพการจราจรที่เราจะไปในทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยได้แบบง่ายๆยิ่งช่วงเวลาหน้าฝนพายุเข้าแบบนี้มันจำเป็นมากๆเลยครับเราเช็คว่าสถานที่ที่เราจะไปน้ำท่วมหรือเปล่าถนนขาดไหมถ้าเราไปรถเราจะรอดหรือเปล่าโอ้โหโคตรมีประโยชน์อ่ะ แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้งจิ้มปุ่มติดตามแล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับพูดจาประสาอาร์ตครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับคลิปนี้เราจะมาดูกล้อง CCTV ของ ประเทศไทยผ่านโทรศัพท์มือถือแบบง่ายๆฟรีๆกันเอาไว้เช็คสถานที่ที่เราจะไปเนาะน้ำท่วมหรือเปล่าถนนขาดไหมจราจรเป็นยังไงบ้างแล้วถ้าเราจะไปรอดไหมใช้ในการวางแผนนะครับการเดินทางของเราได้ ทั้งกลางวันและกลางคืน ถ้ากล้องมันไม่พังหรือเป็นกล้องดัมมี่นะ <laughs> ไปเราไปดูกันดีกว่าอันดับแรกนะครับทุกคนโหลดแอปขึ้นมาแอปหนึ่งก่อนเปิด Play Store นะครับ ใครใช้ Android เปิด Play Store นะใครใช้ iOS iPhone iPad นะครับเปิด App Store นะครับโหลดแอปที่ชื่อว่าค้นหานะครับ มีด่านบอกด้วย ค้นหาเลยครับภาษาไทยนะ ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เราใช้ตัวนี้นะมีด่านบอกด้วยด่านตรวจ traffic ใช้ตัวนี้นะ เดี๋ยวมันจะไปปนกันอื่นนะครับ เสร็จแล้วติดตั้งเลยครับ เราไม่ได้เปิดแอปนี้มาดูด่านตำรวจนะเราจะดูกล้อง CCTV ในสถานที่ที่เรากำลังจะไปนะครับ รอมาโหลดแป๊บ ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับประมาณ40กว่าเมก 40.1 นิดเดียว เรียบร้อยแล้วนะครับ กดเปิดเลย ตอนนี้ไอคอนมันอยู่ที่หน้าจอหลักแล้วนะ อยู่ที่หน้าจอตรงไหนเดี๋ยวเราไปลากเปลี่ยนเอาเองนะครับ เข้ามาแล้วเขาจะให้ล็อกอินนะครับ ด้วยบัญชี Google ถ้าเป็นมือถือ Android ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราต้องล็อกอินบัญชี Google ในมือถือ Android อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น iPhone iPad แล้วยังไม่มี Google บัญชี Google ไปสมัครไว้ก่อนนะครับ กดเลย จะมี list บัญชี Gmail ที่เราล็อกอินอยู่ใน Google Account ในเครื่องนะครับ list มาให้เราเลือกนะครับ ใครมีอันเดียวก็ขึ้นอันเดียว ใครมีหลายอันก็ขึ้นหลายอันแบบพี่อาร์ตนะครับ พี่อาร์ตมีหลายอันเพราะว่าทำให้เราพวกเราดูนี่แหละงานเลือกมาสักอันหนึ่ง เขากำลังสร้างบัญชีให้เราอยู่นะครับ แล้วก็ sync ข้อมูล อ๋อลืมบอกไปตอนโหลดแอปอะมันมีวิธีดูนะครับว่าแอปเนี้ยจะแชร์ข้อมูลเราให้บุคคลที่3ไหม มีการล็อกอินรหัสผ่านไหม มีการเก็บรหัสผ่านหรือขอลบรหัสผ่านได้ไหม แอปนี้ปลอดภัยนะครับพี่อาร์ตเช็คแล้ว วิธีเช็คเดี๋ยวพี่อาร์ตทำคลิปให้ดูกันอีกทีเนาะ ขออนุญาตเข้าถึงนะครับตำแหน่งของเรา เราก็อนุญาตเฉพาะตอนใช้แอปเนาะ โอเคจำได้ไหมเมื่อกี้เขาขออนุญาตเข้าถึงตำแหน่งของเราอ่ะ แล้วเขาก็จะมาโฟกัสว่าอะไรที่มันใกล้ตำแหน่งของเรา พี่อาร์ตอยู่ฝั่งธนเนาะ กรุงเทพฝั่งธน เขาก็จะมีกรุงเทพนนทบุรี สมุทรสาคร มันจะใกล้ละแวกนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ เราก็จะเปิดดูได้ว่า เราจะดูในละแวกไหน คือถ้าเปิดทั้งประเทศอ่ะ เวลาโหลดข้อมูลอ่ะมันเยอะมากๆ เน็ตก็เปลือง ช้าก็ช้า มือถือเครื่อง มือถือเราไม่ดีนี่เรียบร้อยเลยนะ เพราะฉะนั้นเปิดอันที่สำคัญสำคัญเนาะ พี่อาร์ตเปิดแค่นี้ก็ได้ กดบันทึก โอเค เข้ามาใช้งานแอปพลิเคชันได้แล้ว ทีนี้มาดูว่าเราจะดูกล้อง CCTV ยังไง ทุกคนจิ้มไปที่เมนูจราจรสด CCTV จิ้มเลยครับ กำลังขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เขาเปิดมาเป็นเชิงสะพานตากสินเห็นไหม ทุกคนเห็นข้างๆไหม <laughs> เชิงสะพานตากสินจริงๆทำไปพร้อมกันได้เลยนะ โคตรสนุกอ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะไปที่ไหน ที่ไหนดี อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ มีใครเคยขับรถไปบ้าง โคตรงง <laughs> ถ้าเกิดยิ่งรถติดยิ่งงง ยิ่งแท็กซี่ปาดไปปาดมา ยิ่งงงก็ไปใหญ่ <laughs> ด้านบนนะครับ มันจะมีให้เราค้นหาได้นะครับ หลัก search อนุสาวรีย์ชัยกัน แล้วก็ค้นหาครับ ไม่เจอแฮะ
โหยหาความรักคว มเมตตา
พี่อาร์ตลองใช้แอปดูแล้วลองค้นหาดูแล้ว มันไม่ได้ค้นหาง่ายมากๆเหมือนใน Google นึกออกปะ Google คือมันจะจับบางคำใช่ไหมแล้วไปค้นให้เจอแต่นี่เหมือนแบบ ค้นยากมากอ่ะค้นแล้วมันจะไม่ค่อยเจออ่ะงั้นตอนแรกเรามาดูก่อนว่า กล้องที่ไหนมีให้เราดูได้บ้างเดี๋ยวเราไปลองค้นกันดูเนาะว่าคือเรามาจับ keyword ไปพร้อมๆกันว่าเราจะค้นไปที่ไหนดี อันนี้มา ที่ไหนดีสาทร เราไปที่ทางด่วนพระราม 4กัน มันจะเป็นกล้อง CCTV แบบ wide อ่ะแบบ360อ่ะ ลองขยับดูขยับไม่ได้นะครับ เราจะไปขยับได้ไงเราจะไปหมุนกล้องกทมได้ยังไงดูได้แค่นี้แล้วแต่เขาหมุนเนาะ จราจรโอเค ที่ไหนอีกที่ไหนอีก บางนาบางปะกงกม.6 การจราจรคล่องนะครับตอนนี้ไปได้น้ำไม่ท่วมนะครับ มาเรามาลองค้นหากันดู ลองใส่ลาดพร้าวไหม ค้นครับ ไม่เจอเห็นไหม คือ ฝากนะครับ ผู้พัฒนาแอปถ้ายังมีใครมาดูคลิปนี้นะครับฝากพัฒนาตรงค้นหาให้พวกเรานิดนึงนะครับเรา ค้นหากันยากมากๆที่ไหนดี5แยกลาดพร้าวแล้วกัน search แค่5แยกจะเจอไหม ไม่เจอจ้ะ <laughs> โอเค <laughs> เราเลือกเอาก่อนแล้วกัน เราเลือกเอา มันไม่ได้ค้นหาง่ายขนาดนั้นเขาไม่ได้ใจดีกับเราเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เลือก3จังหวัดเนาะมันก็จะมีกล้อง list ขึ้นมาให้เพียบเลยใครเลือกทั้งประเทศตัวใครตัวมัน <laughs> เราเลือกในจังหวัดของเราก็ได้แต่ที่จะบอกว่าที่มา list เยอะอันเนี้ยเพราะว่ามันอยู่ในกรุงเทพกรุงเทพกล้องมันเยอะแต่ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับกล้องมันไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราเลือกจังหวัดใกล้เคียงได้เลยกล้องก็จะขึ้นมาแบบเนี้ยประมาณเนี้ยเอาที่ที่เราจะไปเนาะ เป็นแค่นี้นะครับทุกคนก็จะดูการจราจรที่อยู่ใน ประเทศไทย <laughs> ที่กล้องมันใช้ได้แล้วก็มีกล้องให้เราดูให้เราเลือกดูนะครับค้นหายังมีปัญหาอยู่นะครับอันนี้รีวิวตรงๆนะไม่ดีก็คือบอกไม่ดีค้นหายังมีปัญหาอยู่นะครับแต่มันเอาไปแอปใช้ได้เนาะ ยิ่งสภาพพายุเข้าน้ำท่วมตอนนี้ยิ่งมีผลเลยนะครับใครจะไปที่ไหนดูก่อนนะครับรถเรารอดหรือเปล่าไม่ใช่เอาไปรถพังนะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสามารถสนับสนุนช่องทำได้ง่ายๆแล้วก็ฟรีนะครับขอแค่คนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย